ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ບ່າວຊຽງຈະໄປຢູ່ບ້ານນາຕອກຂອງເມືອງຊຳໃຕ້ ແຂວງຫົວພັນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມີ FC ຂໍມາເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວຊຽງຢູ່ທີ່ບ້ານນັ້ນ ບ້ານເຟືອເນາະ ແຕ່ວ່າຢືມລົດຈັກຂອງເຂົາເຈົ້າເນາະໄປ ຫຼືວ່າເຊົ່າລົດຈັກຂອງເຂົາໄປເນາະ ໄປທ່ຽວໄປຊົມເບິ່ງບັນຍາກາດຂອງບ້ານນາຕອກພີ່ນ້ອງ. ໄປນຳດຽວພີ່ນ້ອງ ໄປ. ທາງງາມ ເຂດນີ້ທາງງາມເດີເນາະ. ທ່ຽວຊົມພູຜາທຳມະຊາດແຄມທາງເນາະພີ່ນ້ອງ. ນາແຊງ. ເຫັນພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນອອກແຮງງານເນາະ ໄປໃຫ້ ເຮັດໄຮ່ເຮັດສວນເນາະພີ່ນ້ອງ. ມີວັງສະຫງວນຊາວໜຸ່ມ ແລະ ແມ່ຍິງບ້ານພຽງເຜືອເນາະ ເປັນວັງ ກຽມຈະໄປຍັງ 3 ຫຼັກເນາະ. ວ້າວ ບໍ່ຂັບເລີຍວ່າ ຍ່າງເນາະ <laughs> ຍ່າງແລ້ວເນາະ ເພິ່ນວ່າເນາະ ບໍ່ຂັບເນາະ. ຕົວເມືອງມາຫາບ້ານນາຕອກ ເມືອງຊຳໃຕ້ນີ້ປະມານ 40 ປາຍຫຼັກ ແຕ່ບ່າວຊຽງມື້ນີ້ມາຮອດແລ້ວເດີ ຕາມ FC ຂໍມາເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປທ່ຽວໄປຊົມນຳກັນໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ທາງຄົດເນາະ ຢູ່ໃນຫົວບ້ານເນາະ. ຮອດແລ້ວບ້ານນາຕອກເນາະ ຕາມ FC ຂໍມາ. ມີນ້ຳໃຊ້ສະດວກສະບາຍພີ່ນ້ອງ ປ່ອຍນ້ຳ ເພິ່ນປ່ອຍນ້ຳປະໄວ້ແນວນີ້ເລີຍເນາະ ບໍ່ອັດຊ້ຳເນາະ. ເຮືອນຂອງເຂົາເຈົ້າສ່ວນຫຼາຍເປັນເຮືອນຮ້ານພີ່ນ້ອງ ເປັນເຮືອນຮ້ານ. ມາແຖວນີ້ເພິ່ນຖາມທັກທາຍດ້ວຍວ່າແຄດີ ແຄດີພໍ່ເຖົ້າ ໄປກະເລີມາພໍ່ເຖົ້າ?
ໄປຕັດໄມ້
ໄປຕັດໄມ້.
ຕັດໄມ້ໃຫ້ຈານ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ. <laughs> ນີ້ຄືບັນຍາກາດຂອງບ້ານນາຕອກເນາະພີ່ນ້ອງ.
มาชมบรรยากาศอยู่ในบ้านเนาะ <laughs> คันพ่อแม่ประชาชนบ้านเฮาคือว่ามิดอยู่เนาะ ไปไฮ่ไปสวนแม่นบ่ บ้านเฮามีจักครอบครัวพ่อ
38
38 เนาะ โอ้ ก็บ้านเยอะสมควรเนาะ มี 38 ครอบครัวเนาะ เป็นชนเผ่าไตแดงเนาะ ชนเผ่าไตแดง 100% ช่วงระยะนี้ไปไฮ่ไปสวนเนาะ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา ไปตามฤดูกาล ปลูกเฮ็ดสวนหญ้าเพิ่นว่าเนาะ เฮือนของเขาเจ้ายังใช้ไม้ก้มพี่น้องเนาะ สไตล์แบบทรงลาวเดิม เฮือนลาวเดิมแบบเก่า ไว้น่ะ เป็นเฮือนทรงลาวเนาะ แบบเก่า แค่ดี
สวัสดี
<laughs> นี่คือคอกไก่มุงเกาะพี่น้อง มุงใบมะค้อเนาะ หรือว่าใบมะเกาะ แต่ก็ยังมีเฮือนแบบมุงใบมะค้อเนาะ ที่อยู่ในบ้าน เจ้าของเฮือนเพิ่นบ่อยู่เนาะ ไปเวียกไปสวนแม่นเนาะ ยามนี้บ่อยู่เฮือน อยู่ทางหลังบ้านก็คือแม่น้ำเฟือเนาะ ไหลผ่าน สะดวกสบายในการทำมาหากิน มะค้อกำลังลอกพี่น้องเนาะ มะค้อกำลังลอก เล้าไฮ่ของเขาเจ้าตั้งอยู่ในกองล่าง ไฮ่ใหญ่พี่น้อง ยังมี แต่ละบ้านก็ยังมีเฮือนมุงใบมะค้อเนาะ แค่ดี ลักไปเกลือไม้น่ะ แค่ดิ ลักไปเกลือไม้น่ะ อ้าว ไปสวนไผเนอแน่ อ้าว อยู่ซำเตอนี่เนาะ
เฮือนแม่เฒ่านี่
เฮือนแม่เฒ่านั่น เออ
เฮือนแม่เฒ่าแท้อยู่
ก็ยังมีลูกมีหลานอยู่นำบ่น่ะแม่เฒ่าน่ะ
นี่แน่ลูกเปิ้
ลูกเปิ้แน่ เออ ไอ้นี่เนาะ
แม่ก็
หมู่บ้านนี่ส่วนหลายเป็นเฮือนฮ้านเนาะ ส่วนหลายเป็นเฮือนฮ้านหมดพี่น้อง เพิ่นเอาแต่ไม้ไฟอัดเนาะ เพราะว่าย้านแต่ไก่ขึ้น นี่คือการปั่นฝ้ายเนาะ ปั่นไม้ ปั่นไม้เนาะ
สิตา ลูกที่ชุมเขากองล่างเนี่ยลูก
เจ้า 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 ปั่นไม้ปั่นฝ้ายพี่น้อง
ปั่นไม้ปั่นฝ้ายนี่แหละ เขาตายนี่นั่ง
แค่นี้เป็นจุกน ยังเป็นเฮือนแบบทรงเก่าเนาะพี่น้องนี่เนาะ
มันบ้านประมน
เนาะ แต่กะเนินย่างออกมานี่
บ่ได้
แค่ดี แค่ดี มาฮอดบ้านทางนี้นะพี่น้อง เขามักเว้าว่าแค่เนาะ คำว่าแค่ดี
จื่ออันเนาะ แค่ดี
แค่ดีเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นกำลังตำฮูกซี้น ฮูกซี้นใหม่งามๆ พี่น้อง มาฮอดนี่คำว่าแค่ดีเนี่ย ว่าสบายดีซั่นนะ
เออ สบายดีก็ฮู้ แค่ดีก็ฮู้
<laughs> ตำฮูกซี้นเนาะ อยู่ลายามนี้เป็นเกียมเข้าสู่ฤดูกาลเฮ็ดไร่เฮ็ดนา แต่ก็ยังมีเวลาตำฮูกตำซี้นอยู่
ก็ยังมีเจอเอ็ดลอมเลียม นาก็อยู่เขอแล้วหวาน
เจ้า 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 มีกี้ มีฮูกหลายหลายอันพี่น้องนี่ มีสองสามอันเนาะ อยู่แถวนี้ก็ยังเซอเป็นโฮงสีน้ำมัน อยู่เขตนี้ส่วนหลายก็มีมุงกระเบื้องแล้วก็มุงเบิบมะกอพี่น้องเนาะ หรือว่าเบิบมะขอ ช่วงนี้เป็นดอกไม้ที่กำลังบานพี่น้องเนาะ กำลังออกดอก ผู้สาวงามลักตำฮูกอยู่กวงนี่พี่น้อง ตำฮูกซี้นเนาะ ผู้สาวนี่มีสองฮูก มีสองกี้ กี้นี้เด้เพิ่นว่า เมื่อยกี้นั้นมาตำกี้นี้ ບ້ານນີ້ຍາວເນາະພີ່ນ້ອງ ຍາວ. ມີໂຮງຮຽນປະຖົມເນາະ ປະຖົມຍັງເຂົ້າໂຮງຮຽນຢູ່ໃນບ້ານນີ້ເນາະ. ລູກຢູ່ຊຳເຕີນີ້ເນາະ. ລາວໃຫ້ເຍີບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ອັນນີ້ອອກມາສ່ຽວເນາະ ເບິ່ງກ່ອນ. ໂອ້ ເຕັມຮະ ນີ້ເຕັມ. ໜັກຈະບໍ່ ໂອ້ ຍົກບໍ່ລອດ. <laughs> ເພິ່ນເຮັດສ່ຽວເນາະ ເພິ່ນເອີ້ນສ່ຽວເລົາພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ອັນນີ້ເປັນລຸ້ນເກົ່າອັນນີ້ນະ.
ເສື້ອລຸ້ນເກົ່າ ເສື້ອລຸ້ນເก่າ ລຸ້ນມືເຂົາເອົາ ຈອງຊື້ມາໃຫ້ເຂົາ
ຮຽງຊື້ນີ້ ຮຽງຊື້ດອກ ຊື້ ມີແຕ່ເຫິງໄດ້ບໍ່ນີ້?
ລຸ້ນເກົ່າເຂົາສ່ຽວຖືລະ. ມີໂຟໂຊເລີ.
ອັນນີ້ສ່ຽວເລົາເນາະ.
ເຂົາເຊື່ອ ເຂົາໄປເຊື່ອລະ
ແກ້ວແມ່ນເຖົ້າ ເຕັມໄຮ່ອັນນັ້ນນະ.
ໄຮ່ນີ້ ໄຮ່ ໄຮ່ນີ້ລະ ໄຮ່ມັນຕັ້ງຈ່າຍດອກ ຈ່າຍ.
ໄຮ່ໜຶ່ງຈ່າຍໜຶ່ງ ເພິ່ນວ່າຈ່າຍໜຶ່ງກໍຄືແກ້ວໜຶ່ງເນາະ. ໄຮ່ໜຶ່ງໄດ້ແກ້ວໜຶ່ງ.
ໄຮ່ໜຶ່ງແກ້ວໜຶ່ງ.
ເຂົາຈ້າງແຕ່ງໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮັດເວກຊິເນາະ.
ເຮັດຈັ່ງຫວາ
ເວກຂ້າງໃນອະ. ເປັນເຮືອນມຸງໃບມະຄໍເນາະ. ເຮັດເລີຜູ້ສາວນ້ອຍ. ເຮັດອີຫຍັງເດ້ ຄຽກລົວຫວາ?